ช่องดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่องเคียงใจปฏิพัทธ์ ตอนที่สี่สิบ ตอนปลาตัวใหญ่กำไรหรือขาดทุนนายน้อยจินเดินทางโดยรถม้าหรูหราคันใหญ่ออกไปตรวจกิจการร้านค้านอกเมืองเลือกหัวเมืองตะวันตกเป็นเป้าหมายทั้งๆที่เพิ่งถูกโจรหมายตาแต่กลับเลือกเดินทางออกจากเมืองหลวงอย่างเอิกกระเริกสะดุดตาขบวนรถม้าใหญ่ยาวต่อกันหลายคันแวะพักที่เมืองเซินหลินหัวเมืองใหญ่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือบ่าวไพรและหลงจูผู้ดูแลกิจการในตระกูลฉางรับรู้ว่านายน้อยกำลังจะเดินทางไปตรวจสอบเสบียงที่ขายให้แก่กองทัพพิชิตประจิมต่างคนต่างก้มหน้าเร่งตรวจสมุดบัญชีของตัวเองมิให้เกิดความผิดพลาดตกหล่นจวงอี้หลินในคราบนายน้อยจินนั่งเท้าคางริมหน้าต่างรถม้าอีกมือถือสมุดบัญชีกวาดตาอ่านผ่านๆนานๆครั้งจึงจะหยิบแท่งถ่านมาทำเครื่องหมายหรือไม่ก็หยิบลูกคิดขึ้นมาคำนวณข้างตัวมีหนุ่มน้อยหน้าตาแฉล้มคอยปรนนิบัติไม่ห่างแต่เพ่งสายตามองกลับไม่คล้ายบ่าวคนสนิททั้งสองดวงหน้านั้นมีความละไม้คล้ายคนตัวสูงอยู่หลายส่วนทั้งยังงดงามอ่อนหวานมากกว่าเช่นกันมีสิ่งใดสนุกกันนางวางสมุดบัญชีพลางเอ่ยถามดวงตาใสกระจ่างจากทิวทัศน์เบื้องหน้าหันมาเมยเมยชอบทิวทัศน์เหล่านี้มีแต่ต้นไม้คนตัวสูงแค่นเสียงยกน้ำชาที่อีกฝ่ายรินให้ขึ้นจิบจวงอี้เจินนึกอยากค้อนตาคว่ำใส่อีกฝ่ายแต่เมื่อนึกได้ว่าพี่สาวอุตส่าห์หนีบติดมือมาด้วยก็ได้แต่ข่มกลั้นเป็นท่านที่เห็นบ่อยจนชินข้าเคยเห็นแต่บ้านนอกเข้าเมืองทำตาโตเพิ่งเคยเห็นคนทำหน้าโง่ๆเซ่อเซ่อกับความกันดารท่านไม่เข้าใจเด็กสาวก้มหน้าก้มตาเอ่ยแผ่วเบาก่อนจะสัมผัสถึงมือใหญ่อบอุ่นที่วางบนศีรษะจากนั้นทั้งร่างก็ถูกดึงเข้าสู่อ้อมกอดเจ้าอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิเจียเจียผิดเองเป็นเจียเจียปากไม่ดีว่าแล้วก็ยกมือขึ้นตีปากตัวเองนี่ก็พามาเที่ยวแล้วรอกลับจากเจียงหนานข้าจะพาเจ้าไปตรวจบัญชีด้วยดีไหม มือเล็กยังกำเสื้อของนางแน่น สุกหน้าผงกศีรษะไม่หยุด จวงอี้หลินก้มมองแล้วพลันลำคอตีบตัน เป็นนางปากไม่ดีจริงๆ เด็กคนนี้เหมือนถูกขังไว้ท้ายจวน น้อยครั้งนักจะได้ออกไปไหน หากไม่อ้างว่ามาคุยงาน ปักผ้าที่ร้าน อีชาง ก็ยากที่หูหยินใหญ่จะยอมอนุญาต ให้ก้าวออกจากจวน โชคดีที่ช่วงหลังมานี้ ได้หูหยินรอง มารดาของนางยื่นมือเข้าช่วยบ้าง มิเช่นนั้นก็อย่าว่าแต่ บ้านป่าเมืองเขาอย่างนี้เลย แม้แต่เมืองหลวงที่เจ้าตัว ถือกำเนิดก็ยังแทบจะไม่เคยย่างกราย ไปเที่ยวที่ไหน แตกต่างกับนางซึ่งมาจากโลกอีกใบ เวลาเพียงสามปีนั้น เพียงพอให้เที่ยวรอบเมืองเสียปรุ ยังไม่นับรวมหัวเมืองน้อยใหญ่ รอบๆอีกหลายเมือง เลิกร้องได้แล้ว เด็กขี้แย นิ้วเรียวยาว จิ้มหน้าผากมนแล้วดันออก มืออีกข้าง เอื้อมมาดึงจมูกเล็กอย่างมันเขี้ยว มีบุรุษที่ไหนร้องไห้น้ำมูกน้ำตาไหล หน้าแดงก่ำบ้าง เมยเมยไม่ได้ร้องสักนิด เด็กดื้อเถียงเสียงสั่น เดี๋ยวจะแวะพักโรงเตี๊ยม ข้างหน้าข้าก็ต้องแยกกับเจ้าแล้ว จำเอาไว้ว่าต้องตรงกลับจวนทันที ห้ามทะเลถลาย เจ้าค่ะ พยายามอย่าโผล่หน้าออกไปพบใคร เจ้ายิ่งมีหน้าตาล่อลวงผู้คน ลำบากแท้ งามไปก็ใช่ว่าจะดี เจ้าค่ะ ท่วงท่าต้องสง่างาม อย่าให้ใครจับได้ว่าเป็นสตรี จะไม่ปลอดภัย รู้หรือไม่ เจียเจียเตรียมผู้คุ้มกัน ทั้งที่แจ้งและที่ลับ หากเกิดเหตุการณ์ฉุกละหุก ให้รีบหนีเอาตัวรอด เจ้าค่ะ เจ้าค่ะนี่จำได้ใช่หรือไม่ เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ ยังอ้อ น้องสาวว่าเกอเกอ เมื่อถูกสายตาดุดุของพี่สาว มองอย่างคาดโทษ ก่อนจะพุ่งตัวเข้าไปออดอ้อน ถูใบหน้าไปมากับไหล่กว้าง เพื่อคลายโทสะ รู้ดีว่าทำอย่างไรจึงจะเอาตัวรอดได้ ยืนส่งน้องสาวจนลับสายตา จวงอี้หลินจึงกลับขึ้นรถม้าอีกครั้ง ขบวนผู้ร่วมเดินทาง ยามนี้เหลือเพียงรถม้าใหญ่ของนางหนึ่งคัน ของจวงอี้เจินที่เพิ่งจากไปอีกหนึ่งคัน นอกจากนั้นก็เป็นรถม้าเปล่า ด้านในมีบ่าวไพร่ที่ปลอมตัวเป็นนางนั่งอยู่เพียงหนึ่งคน กับรถม้าที่ใช้ขนส่งสินค้า เพื่อตบตาผู้ไม่หวังดีว่านายน้อยจินกำลังจะออกเดินทางไปหัวเมืองตะวันตก แต่ความจริงแล้ว นางวกไปทางใต้ เพื่อเดินทางไปตรวจสอบเรื่องทุจริต การค้าเกลือที่เจียงหนาน ที่ต้องสร้างเรื่องมากมาย ก็เพราะนางไม่มั่นใจว่ามีใครสมคบคิดบ้าง ยิ่งตัวเองอยู่ในที่แจ้ง อีกฝ่ายอยู่ในที่ลับ จะดำเนินการสิ่งใดล้วนเป็นเป้า ดังนั้นไหนๆ ก็ตกเป็นเป้าแล้ว ก็กลายเป็นเป้าตัวใหญ่ๆไปเลยก็แล้วกัน กว่าขบวนรถม้าแสนยาว ขบวนนั้นจะเดินทางไปถึงหัวเมืองประจิม นางคงจัดการธุระที่เจียงหนานเรียบร้อยแล้ว แม้ต้องเสียเวลาอ้อมทางมาตะวันตกเล็กน้อย แต่เมื่อเห็นว่าน้องสาวมีความสุข ร่าเริงสดใสขึ้นมา เวลาแค่นี้จะนับเป็นอะไร นางคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายได้กำไรด้วยซ้ำ รถม้าเพิ่งวิ่งออกจากเมืองเซินหลิน มุ่งเข้าสู่หุบเขา เสียงต่อสู้ฆ่าฟันก็ดังขึ้นเบื้องหน้า เมื่อชะโงกออกไปมอง ก็พบรถม้าคันใหญ่ของขุนนาง คะเนด้วยสายตา คาดว่าผู้ที่อยู่ในรถคันนั้น ต้องมีตำแหน่งใหญ่โต จะช่วยหรือไม่ขอรับ เป็นหลานเฉียวที่ขี่ม้าเข้ามากระซิบถาม เขาต่อยตีกัน เกี่ยวอันใดกับข้า จวงอี้หลินเท้าคางมอง เตรียมออกคำสั่งให้ขบวน ทั้งขบวนอ้อมไปอีกทาง พลันหางตา เหลือบไปเห็นตราประทับ บนรถม้า เป็นขุนนางขั้นสูง คิ้วเรียวสวยขมวดมุน สมองเริ่มคำนวณสรตะ ถึงความคุ้มทุน เพราะดูแล้วว่าจะเป็นการค้าที่กินแรงไม่เบา นางไม่นิยมแกว่งเท้าหาเสี้ยน แต่ก็ชอบมองหากำไรจากโอกาส ผู้ใดตกเป็นรอง ยังมองไม่ออกขอรับ ส่งคนคุ้มกันไปช่วยสองคน ต่อยตี พอเป็นพิธีอย่าให้บาดเจ็บ หากดูท่าไม่ดี ให้ชิงหนีกลับมาทันที ขอรับ หลานเฉียวรับคำสั่ง ก่อนจะจากไป ขณะที่นางบอกให้ทั้งขบวน ถอยออกไปเกินครึ่งลี้ ประมาณการว่าหากเกิดเหตุไม่คาดฝัน ก็ยังพอจะหนีได้ทันอยู่บ้าง เสียงต่อสู้เบาลงทันที เมื่อทั้งขบวน ขยับถอยห่าง ปล่อยให้บ่าวไพร่รั้งอยู่ ดูต้นทางไว้ ส่วนตัวเองจอมจม ลงสู่สมุดบัญชีเบื้องหน้าอีกครั้ง จวบจนรับรู้ได้ว่า มีคนก้าวเท้า ขึ้นมาบนรถม้า จึงเอ่ยถามทั้งๆที่ไม่เงยหน้า สู้เสร็จแล้วหรือ ฝ่ายนั้นคงได้รับชัยชนะ ใช่หรือไม่ แล้วเจ้าได้เอ่ยนามผู้มีพระคุณให้เขาทราบหรือยัง ผู้มาใหม่มิได้ตอบทันที เพียงรินน้ำชา แล้วยื่นส่งให้นาง พวกเขาเป็นใคร ตราสัญลักษณ์นั้นบ่งบอกว่า อย่างน้อยๆคนผู้นั้นต้องเป็นใหญ่ในแว่นแคว้น จะใช่ผู้ตรวจการแผ่นดิน หรือไม่ ถ้าใช่ก็ดียิ่ง ยามเมื่อเขาตรวจสอบเรื่องการค้า จะได้ผ่อนปรนให้กับตระกูลฉางสักนิด หรือว่าจะเป็นไท่เว่ยที่กำลังเดินทางไปด่านประจิม อ่า สามารถตกได้ปลาตัวใหญ่ การค้าครั้งนี้นับว่าได้กำไรแล้ว นางจิบน้ำชาให้พอชุ่มคอ รอคอยอยู่นานจนอีกฝ่ายยังนิ่งเงียบ สุดท้ายจึงต้องช้อนสายตาขึ้นถาม พรืด น้ำชาอุ่นๆ ถูกพ่นออกจากปาก ยามสารศพกับดวงตาคมกริบ ท่าน ท่าน รถม้า ในรถม้าท่าน เป็น เป็นท่าน ท่วงท่าสง่างาม เมื่อครู่ลับหาย คงไว้เพียงท่าทางละล่ำละลัก เอ่ยตะกุกตะกักแทบจับความไม่ได้ ดวงตาของเขาวาดโค้ง มุมปากแต้มยิ้ม กลิ่นหอมอ่อนๆโชยมา นางนึกอยากจะตบหน้าผากตัวเองยิ่งนัก เหตุใดจมูกบัดซบ เพิ่งมาทำงานเอาตอนนี้ ไม่นึกว่าต้าเกอ จะกลายเป็นปลา ตัวใหญ่เสียด้วย เอ่ยจบก็ล้วงผ้าเช็ดหน้าส่งให้นาง จวงอี้หลินไม่สะดวกใจ จะบ่ายเบี่ยง ทำเพียงรับผ้าเช็ดหน้านั้น ไปเช็ดปากอย่างคุ้นเคย แล้วย้อนถาม ท่านไม่มีการมีงานทำหรือ ชายหนุ่มเอ่ยยิ้มยิ้ม นี่ตาเกอออกมาทำงาน งานของท่านไม่ได้อยู่ในท้องพระโรงหรือ นางสวนออกไปทันที ทั้งทั้งที่อีกฝ่ายยังเอ่ยไม่จบด้วยซ้ำ แต่เขากลับไม่อีนังคังขอบ เอื้อมมือไปหยิบขนมเปี๊ยะ แล้วบีบเป็นชิ้นเล็กๆส่งให้นาง มือขาวเนียน เอื้อมมารับตามธรรมชาติ ก่อนจะส่งเข้าปาก เคี้ยวตุยตุย แต่สายตายังคงตวัดมอง คล้ายไม่ไว้ใจ รอจนกลืนขนมหมด ค่อยเปิดปากถามต่อ งานของต้าเกอมีอยู่ทั่วแผ่นดิน เขาเท้าคางมองท่าทางการกิน แสนอร็ดอร่อยของนาง ท่านมาทำสิ่งใดแถวนี้ แล้วนี่ไม่คิดจะปลอมตัวบ้างหรือไร อย่าหาว่านางสั่งสอน สมองอัครเสนาบดีมีขนาดแค่เมล็ดถั่วเขียวหรือไง ทั้งทั้งที่รู้ว่ามีคนจ้องเล่นงานอยู่ ยังจะเดินทางออกนอกเมืองอย่างเอิกกระเริก รถม้าที่ใช้ก็มีตราประทับเด่นหรา ราวกับกำลังประกาศก้องให้พวกโจร รู้ว่าข้าอยู่ตรงนี้ โง่เง่าดีแท้ เมื่อโดนเหน็บแนม เขาก็เพียงยักไหล่ ไม่เจ็บไม่คัน บีขนมส่งให้นางอีกชิ้นหนึ่ง ดวงตาคมยังจดจ้อง ท่าทางการกินของคนตรงหน้าอย่างเพลิดเพลิน ตาเกอ ไม่ทันได้คิด แต่พอเจ้าพูดมาก็เพิ่งได้คิด ท่านต้องซื้อตำแหน่งมาแน่ๆ นางงึมงำทั้งๆที่ขนมยังเต็มปาก จับได้ไม้ยาวที่สุดต่างหาก อีกฝ่ายเอ่ยแก้ เรียกค้อนวงใหญ่ เสี่ยวอี้ เอ่ยมาก็มีเหตุผล เช่นนั้นต้าเกอ ปลอมตัว ร่วมขบวนไปกับเจ้าก็แล้วกัน สวรรค์ ท่านฟังคำขอข้าผิดไปใช่หรือไม่ ข้าบอกว่าขอเว้นระยะห่าง จึงเดินทางไปเจียงหนานเพื่อหนีเขา คำว่าห่างหมายถึงไกล หาใช่ใกล้ขนาดนี้ ยิ่งย้อนดูเหตุการณ์ ถูกโจรปล้นก่อนหน้าเข้าเมืองหลวง ครานั้นก็ยิ่งนึก อยากหาอะไรทุบศีรษะเขา แล้วโยนทิ้งไว้ข้างทาง ใครอยากจะเดินทางร่วมกับคน ดวงตกเช่นเขา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนต้าเกอ ข้าว่าท่านกำลังเข้าใจอะไรผิดไป เสี่ยวอี้บอกให้ท่านปลอมตัว ท่านปลอมตัวแล้วเกี่ยวอันใดกับขบวนรถม้าของข้า ตาเกอเป็นปลาตัวใหญ่ที่เจ้าตกได้ หรือนี่ได้แล้วก็คิดจะทิ้งกัน น้ำเสียงของเขาติดจากกระเงากระงอด ท่าทางน้อยอกน้อยใจเป็นนักหนา ไม่ต่างจากดอกไม้ริมทางที่ถูกเด็ดดมแล้วโยนทิ้ง ขาดแค่เสื้อผ้าของเขายังอยู่ครบ มิเช่นนั้นนางคงนึกภาพบุรุษผู้รูปงามในสภาพเสื้อผ้าหลุดลุ่ยเผยให้เห็นหัวไหล่ขาวเนียนนั่งพับเพียบเอียงข้างมือกุมสาบเสื้อไว้ดวงตาแดงก่ำมองมาอย่างแววตาตัดพ้อราวกับนางเป็นโจรเด็ดบุปผา อ่าบุรุษหน้าตายผู้นี้หางคิ้วของนางกระตุกไม่หยุดขนทั่วร่างลุกชันสองมือกำเข้าหากันแน่นอย่างข่มอารมณ์ไม่ให้กระโจนเข้าไปจับเขาทุบตีเสียงสูดหายใจดังขึ้นตาเกอรอยยิ้มแห้งแล้งแต้มมุมปากท่านจะตามข้าไปที่ใดในท่านบอกว่ามาทำงานเขาหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาอีกผืนใช้เช็ดมือที่เปื้อนขนมให้นางอย่างอ่อนโยนงานของต้าเกอมีอยู่ทั่วแผ่นดินจวงอี้หลินข่มใจ ท่านเป็นผู้ตรวจราชการหรือไงอืมก็ออกจะคล้ายอยู่บ้าง คล้ายบ้าคล้ายบออะไรนางแทบจะทนฟังไม่ไหว จนอยากจะคว่ำโต๊ะ ตาเกอท่านจะไปตรวจที่ไหนเดี๋ยวเสี่ยวอี้จะจัดคนไปกับท่านดีหรือไม่นางเค้นรอยยิ้มประจบสุดประมาณเขาโคลงศีรษะราวกับกำลังใช้ความคิดหยิบพัดออกมาโบกสะบัดท่วงท่าเรียบรื่นเป็นธรรมชาติจนนางมองค้อนจากนั้นร่างสูงก็ขยับริมขอบหน้าต่างใช้แขนเท้าคางมองไปยังด้านนอกคงต้องอาศัยไปกับเจ้าเพราะยามนี้รถม้าของต้าเกอพังไปหมดแล้ว เกร็ง ถ้วยชาเอียงกระเทเร่ล้มกลิ้งอยู่บนพื้นหญิงสาวหมดแรงแม้แต่จะเอ่ยปากท่านมีสมองคิดไหมทำไมสู้กันจนรถม้าพังเมืองหลวงข้าจะไปส่งท่านที่เมืองหลวงนางเน้นย้ำแต่ละคำจนเกือบจะเป็นขู่กรรโชกสายตาเลื่อนลอยของเขาจับจ้องพุ่มไม้รกชัดเบื้องหน้าราวกับว่ามันจะมีแขนขางอกออกมามิต้องลำบากมิต้องลำบากเมื่อครู่ตาเกอคุยกับผู้คุมไผ่ของเจ้าเขาเอ่ยว่าเสี่ยวอี้จะไปที่เจียงหนานช่างประจวบเหมาะตาเกอก็กำลังจะไปตรวจเรื่องการทุจริตเกลือ เป็นผู้ใดกันที่ปากโป้งนางนึกอยากจะลากตัวไปโบยสักร้อยไม้แล้วโยนทิ้งบ่อปลาแต่พอคิดว่าคนธรรมดาคนหนึ่งต้องเผชิญหน้ากับจิ้งจอกห่มหนังแกะผู้นี้เฮ้อผู้ใดจะทันเล่ห์เหลี่ยมของเขากัน สุดท้ายเรื่องราวก็จบลงตรงที่นางได้ผู้ร่วมเดินทางหน้าด้านเพิ่มมาหนึ่งคน ระหว่างทางนางได้แต่คิดทบทวน ซ้ำๆว่าแผนการนี้เล็ดลอดไปถึงหูของเขาใช่หรือไม่ เหตุใดคนผู้นี้จึงได้บังเอิญมาถูกลอบทำร้ายตรงหน้ารถม้าของนางพอดี หรือเขาเป็นเทพแห่งโรคระบาดจุติลงมาไปที่ใดก็มีแต่หายนะที่นั่น เจอกันครั้งแรกเขาถูกทำร้ายจนสลบไสลอยู่ใต้หน้าผา เดินทางกลับมาเมืองหลวงก็มีกลุ่มโจรดักปล้น เดินทางออกจากเมืองหลวงก็ยังมีนักฆ่ามาดักซุ่ม หรือนางควรจะพิจารณาการโยนเขาออกจากรถม้าใหม่อีกครั้ง ทิวทัศน์สองข้างทางเปลี่ยนจากป่ารกชัดเป็นเนินเขาและทุ่งกว้าง ทุ่งนาเหลืองทองอร่าม รอการเก็บเกี่ยวในช่วงปลายศาสตฤดู พอสายลมพัดผ่านก็พาให้เกิดละรอกคลื่นสะท้อนแสงพราวระยับงามจับตาม่านหน้าต่างถูกรวบไปด้านข้างเพื่อให้สายลมได้พัดโชยพากลิ่นหอมของต้นหญ้าและดอกไม้ริมทางเข้ามาแม้อากาศจะเริ่มเย็นลงแต่ก็ไม่หนาวเหน็บเท่าเขตเมืองหลวงที่จากมาหากมองไปทางหน้าต่างอีกด้านจะเห็นแม่น้ำสายใหญ่ไหลเอื่อยๆเป็นภาพความงดงามของลุ่มแม่น้ำเจียงหนานที่นางประทับใจ หลังจากได้สัมปทานการเดินเรือขนส่งสินค้าเชื่อมจากแม่น้ำสายหลักไปยังคลองขุดของเมืองหลวงนางก็มักจะเลือกนั่งเรือมากกว่าถูกโยกคลอนในรถม้าทว่ายามนี้นางตั้งใจจะปลอมตัวจึงไม่สะดวกที่จะเปิดเผยฐานะ ถึงเจียงหนานแล้วต่างคนต่างก็แยกย้ายจะได้ไม่เป็นที่สนใจนางปิดสมุดบัญชีหันมาเอ่ยเจรจากับเขาเอ่ยตามจริงมีอีกฝ่ายร่วมทางก็หาได้กระอักกระอ่วนใจดังเช่นที่นางหวาดหวั่นเพราะต่างฝ่ายต่างก็ทุ่มสมาธิให้กับงานเอกสารตรงหน้าเขาหอบหนังสือราชการกองใหญ่ติดมาด้วยวันๆจึงเอาแต่นั่งอ่านนั่งตรวจส่วนนางก็คิดบัญชีรายรับ รายจ่ายของร้านต่างๆนานๆครั้งจะเงยหน้ามาสนทนาเขารินน้ำชานางกินขนมนานวันเข้าเกิดเป็นความเคยชินเช่นตอนนี้มือขาวเนียนเอื้อมไปรับถ้วยชามาจิบ คาดว่าที่เสี่ยวอี้ลงมาเจียงหนานเพราะอยากสืบเรื่องค้าเกลือในเมื่อวัตถุประสงค์เดียวกันยายต้องแยกกันทำงานเขาว่าพลางแกะเมล็ดแตงส่งให้จวงอี้หลินค้อนเขาวงหนึ่งแต่ก็ยังเทเมล็ดแตงอภินันทนาการใส่ปากข้าไม่เข้าใจระบบราชการทำงานด้วยก็รังแต่จะถ่วงท่าน อ้อเขาผงกศีรษะคล้ายเข้าใจ แต่ตอนนี้นางรู้ดีว่าประโยคต่อไปจะเป็นการไล่ต้อน การปลอมตัวก็เพื่อไม่ให้ผู้อื่นรู้ว่าเป็นใคร แล้วใหญ่ต้องไปสนธรรมเนียมปฏิบัติของระบบที่ยุ่งยากซับซ้อน หากให้ต้าเกอเดา เสี่ยวอี้ก็คงจะมีเส้นสายอยู่ที่เจียงหนานบ้าง มุมปากของนางกระตุก ตาเกอคิดจะใช้ข้าหรือ เขาส่ายหน้าจนใจ ดวงตาแฝงประกายตัดพ้ออยู่หลายส่วน ตาเกอแค่ห่วงความปลอดภัยของเจ้า ฝ่ายนู้นก็ย่อมต้องระแวดระวัง กลัวคนมาตรวจสอบ ไม่สู้เราสองคนไปพร้อมกัน พวกเขาจะได้ไม่ทันคิด นางคิดนิ่งไปอึดใจหนึ่ง ที่อีกฝ่ายกล่าวมานั้นก็ไม่ผิด เพราะปกตินางมักจะทำงานคนเดียว เขาเองก็คงไม่ต่างกัน จู่ๆก็มีบุรุษต่างเมืองปะปนเข้าไป มีหรือเจ้าถิ่นจะไม่นึกระแวงสงสัย แต่ถ้าปลอมตัวไปเป็นสอง แล้วเราจะไปในฐานะใด นางเคาะพัดกับฝ่ามือ เป็นพี่น้องที่จะไปตั้งรกรากการค้าที่เจียงหนานดีหรือไม่ ความคิดของเขาฟังดูเข้าท่า นางกำลังจะพยักหน้าเห็นชอบอยู่แล้ว หากคนผู้นั้นไม่พูดต่อ หรือจะเป็นคู่ชีวิตไปเริ่มต้นใหม่ ก็นับว่าไม่เลว <coughs> จบตอนที่ สี่สิบ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ